หญิงสาวที่คิดว่าตัวเองถูกช่วยจากกองขยะแต่ความจริงกลับไม่ใช่อย่างที่เธอจำได้ เสียงฝนตกในคืนมืด ชายชราผู้เก็บเด็กคนหนึ่งจากกองขยะมาเลี้ยง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบห้า ปี ความจริงที่ถูกฝังไว้ใต้ดินกำลังกลับมาทวงคืน ใครกันแน่ที่ยังมีชีวิตอยู่ในคืนนั้น และใครที่ไม่เคยจากไปเลยจริงๆค่ำคืนหนึ่งในฤดูฝน เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังแปะๆลมเย็นพัดผ่านตรอกแคบๆที่มีกลิ่นเน่าโชยมา ชายชราร่างผอมเดินลากถุงขยะตามทาง แสงไฟจากเสาไฟกระพริบสลัวๆสะท้อนกับหยดน้ำที่เกาะบนพื้นเปียก เขาหยุด มองเห็นบางสิ่งไหวอยู่ในกองขยะข้างกำแพงเก่า เสียงร้องแผ่วเบาเหมือนแมวลูกอ่อน แต่พอเดินเข้าไปใกล้ กลับเห็นผ้าขาดขาดห่อร่างเล็กๆที่ยังหายใจ มือเหี่ยวย่นค่อยๆแกะผ้าออก ใบหน้าของเด็กหญิงตัวน้อยเปื้อนโคลน ดวงตาเปิดขึ้นช้าๆ มองชายชราด้วยสายตาแวววาวเหมือนเข้าใจ หัวใจของชายชราเต้นแรง ทั้งตกใจทั้งสงสาร เขาอุ้มเด็กน้อยแนบอก ความอบอุ่นจากร่างเล็กนั้น เหมือนจุดไฟเล็กๆกลางความหนาวของชีวิตเขา เวลาผ่านไป บ้านไม้เก่าริมคลองกลายเป็นที่พักของทั้งคู่ ชายชราเก็บของเก่าขาย ส่วนเด็กหญิงค่อยๆเติบโต เรียนรู้ที่จะอ่านเขียนและฝัน แต่บางคืน เธอมักฝันเห็นกองขยะ ฝันถึงเสียงฝนตก และใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอไม่รู้จัก ภาพนั้นค่อยๆชัดขึ้น จนเธอตื่นมาพร้อมเสียงหัวใจเต้นแรง มือสั่นเหงื่อเย็นจับเต็มหน้าผาก ยี่สิบห้า ปีต่อมา หญิงสาวคนนั้นยืนอยู่หน้าบ้านไม้หลังเดิม เธอสวมสูทเรียบหรู รถยนต์ราคาแพงจอดอยู่ข้างหลัง แต่ในใจกลับสั่น เมื่อเห็นเงาของชายชราเดินออกมาช้าๆ ถือไม้เท้าในมือ สายตายังคงอ่อนโยนเหมือนเดิม เธอยกมือไหว้น้ำตาเอ่อเต็มขอบตา เสียงในหัวดังขึ้น เสียงจากความทรงจำที่เธอพยายามลืม ลูกอย่าทิ้งเขาไว้นะ เสียงผู้หญิงคนนั้น แม่แท้ๆของเธอ ในวินาทีนั้นทุกสิ่งเหมือนหยุดนิ่ง ความจริงค่อยๆปรากฏ ภาพในอดีตไหลย้อนกลับ เสียงร้องตอนฝนตก มือเล็กๆที่ถูกผลักออกไปจากอ้อมแขน เธอทรุดลง มือกุมอกแน่น หัวใจเต้นแรง เหมือนกำลังจะระเบิดออกมา ชายชรารีบเข้ามาพยุง เป็นอะไรหรือเปล่าลูก เสียงของเขาสั่นเครือแต่ยังอบอุ่นเหมือนเดิม หญิงสาวเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม หนูจำได้แล้วค่ะ เธอพูดออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา มือที่กำลังสั่นจับแน่นที่ชายเสื้อของเขา หนูเคยถูกทิ้งไว้ตรงนั้นในกองขยะ ชายชรานิ่งไปชั่วครู่ สายตาของเขาสั่นไหว ราวกับมีบางสิ่งที่ไม่เคยพูดหลุดออกมา ปู่รู้ตั้งแต่วันแรก เขาพูดเบาๆ แต่ปู่ไม่อยากให้หนูจำมันได้ เพราะมันเจ็บเกินไป เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง เหมือนฟ้ากำลังรื้อฟื้นคืนความทรงจำ กลิ่นฝนผสมกับกลิ่นดินกลิ่นไม้เปียกชื้น เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก ทุกเสียงทุกกลิ่น เหมือนพาเธอย้อนกลับไปในคืนที่ชีวิตเริ่มต้น ภาพในหัวสั่นไหว เห็นตัวเองเป็นเด็กน้อยนอนในผ้าขาด ฝนโปรยลงบนหน้า มีมือหนึ่งยื่นเข้ามาอุ้มขึ้นจากความมืด เสียงหัวใจของเธอเต้นแรง แรงขึ้นเรื่อยๆ จนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอก เหมือนทุกอย่างรอบตัวกำลังจะระเบิด เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง มองเห็นชายชรานั่งอยู่ตรงหน้า ใบหน้าเหี่ยวย่นเต็มไปด้วยรอยยิ้มอบอุ่น รอยยิ้มที่เธอเห็นมาตลอด ยี่สิบห้า ปี ปู่ เสียงของเธอสั่น หนูอยากตอบแทนปู่ค่ะ เขาหัวเราะเบาๆ ปู่ไม่ต้องการอะไรแล้วลูก แค่เห็นหนูมีชีวิตดีๆก็พอ หญิงสาวส่ายหน้า ไม่ค่ะปู่ให้ชีวิตใหม่กับหนู หนูจะให้คืนบ้าง เธอเปิดกระเป๋าหยิบซองเอกสารออกมา ยื่นให้ชายชรา ในนั้นคือเอกสารโอนบ้านหลังใหม่ พร้อมชื่อของเขาเป็นเจ้าของ ชายชรามองเอกสารนั้น นิ่งเงียบอยู่นาน จนหญิงสาวรู้สึกใจเต้นแรงอีกครั้ง เธอคิดว่าเขาอาจไม่พอใจ แต่แล้ว เขากลับยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ปู่ไม่ต้องการบ้านใหญ่โตอะไรหรอกลูก แต่ปู่ดีใจที่หนูยังจำได้ว่าปู่เคยอุ้มหนูขึ้นมาจากที่ไหน เธอสะอื้น มือสั่นกุมมือของเขาแน่น ฝนยังคงตกไม่หยุด เสียงฝนกลบเสียงสะอื้นของทั้งคู่ แต่ในใจเธอกลับรู้สึกถึงบางอย่าง บางอย่างที่ยังไม่คลี่คลาย ภาพในหัวกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ต่างออกไป เธอเห็นในความมืดหลังคืนฝนตกนั้น ไม่ใช่แค่เธอ มีร่างของเด็กอีกคนหนึ่ง นอนนิ่งอยู่ข้างกองขยะเดียวกัน ร่างนั้นหน้าคล้ายกับเธออย่างประหลาด หญิงสาวขมวดคิ้ว หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง เธอมองไปที่ชายชรา ในดวงตาเขามีบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เธอสูดลมหายใจ ปู่ เสียงของเธอสั่น คืนนั้นมีเด็กอีกคนใช่ไหม ชายชราเงียบ แววตาเปลี่ยนเป็นเศร้าลึก ฝนตกแรงขึ้น ลมพัดหน้าต่างกระแทกผนังเสียงดัง เขาหลับตา น้ำตาไหลช้าๆใช่มีอีกคน หญิงสาวนิ่ง ความเย็นแล่นผ่านสันหลัง เธอถามต่อเบาๆแล้วเขาอยู่ที่ไหนตอนนี้ ชายชราเปิดตาขึ้น มองตรงไปยังเธอ สายตานั้นนิ่งลึกและเต็มไปด้วยความลับ หนูแน่ใจเหรอว่าอยากรู้จริงๆหญิงสาวกลืนน้ำลายลงคอ เสียงฝนภายนอกยังดังไม่ขาดสาย ฟ้าร้องคำรามเหมือนกำลังเตือนบางอย่าง เธอพยักหน้าช้าๆแม้หัวใจจะเต้นแรงจนน่ากลัว หนูอยากรู้ค่ะ เสียงของเธอสั่นแต่ชัดเจน ชายชราหันหน้าออกไปนอกหน้าต่าง สายฝนโปรยลงบนกระจกเป็นทางยาว ลมหอบเอากลิ่นโคลนกลิ่นน้ำเน่าจากคลองขึ้นมา เขาสูดลมหายใจยาวก่อนพูดด้วยเสียงแผ่ว คืนนั้นปู่ไม่ได้เจอหนูคนเดียว หญิงสาวเงียบฟังอย่างจดจ่อ ทุกคำของเขาเหมือนคมมีดที่ค่อยๆกรีดหัวใจ เด็กอีกคนเป็นผู้ชาย เสียงชายชราแผ่วลง ตัวเล็กกว่าเจ้าแต่อยู่ข้างกันในกองขยะเดียวกัน แต่ตอนปู่ไปอุ้มเขาไม่ขยับแล้ว หญิงสาวตาเบิกกว้าง ร่างชาเหมือนเลือดในกายหยุดไหล เธอกัดริมฝีปาก ความหนาวแผ่ซ่านไปทั่ว ปู่ฝังเขาไว้ตรงนั้นเหรอ คำถามหลุดออกมาแทบไม่เป็นเสียง ชายชราพยักหน้าเบาๆ ปู่ไม่มีทางเลือกฝนตกหนักน้ำกำลังจะท่วม ปู่กลัวว่าเขาจะถูกน้ำพัดไปเลยขุดหลุมเล็กๆฝังเขาไว้หลังบ้านไม้เก่าริมคลอง หญิงสาวยกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาไหลพราก ภาพในหัวเธอชัดขึ้นทันที ภาพร่างเล็กๆนอนนิ่งข้างเธอในคืนนั้น มือเย็นเฉียบที่เธอเคยจับไว้ก่อนจะถูกอุ้มออกมา หนูจำได้ เสียงของเธอสั่นพร่า หนูเคยฝันเห็นหลุมเห็นมือเล็กๆโผล่ขึ้นมาจากดิน ชายชรานิ่ง แววตาเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ปู่รู้เพราะปู่ก็ฝันแบบเดียวกันทุกคืน เสียงฟ้าผ่าดังลั่น แสงวาบลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา ส่องให้เห็นรูปถ่ายเก่าที่แขวนอยู่บนผนังไม้ รูปนั้นเป็นภาพหญิงสาวในวัยเด็ก ยืนยิ้มข้างชายชราที่อุ้มเธอไว้ แต่ใต้กรอบรูป มีอีกภาพที่ถูกกระดาษปิดทับไว้ หญิงสาวขยับเข้าไปใกล้ มือสั่นขณะค่อยๆแกะกระดาษออก ข้างใต้คือภาพถ่ายขาวดำซีดเก่า เด็กชายหน้าตาคล้ายเธอราวกับฝาแฝด ยืนยิ้มข้างกองขยะ ดวงตาในภาพดูเหมือนยังมองอยู่ตรงมาที่เธอ เธอถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาเป็นใครกันแน่ปู่รู้ใช่ไหม ชายชราไม่ตอบ เพียงแต่หลุบตาลงช้าๆมือสั่นจนไม้เท้าหล่นกระทบพื้นเสียงดัง ลูกเอ๋ยเขาพูดเสียงแหบแห้ง เด็กคนนั้นไม่ใช่ใครอื่น หญิงสาวมองเขานิ่ง รอคำตอบไปด้วยลมหายใจขาดห่วง ชายชราเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความกลัว เขาเป็นลูกชายของแม่แท้ๆของหนู ทุกอย่างรอบตัวเงียบงัน แม้แต่เสียงฝนก็เหมือนหยุดตกในชั่วขณะ หญิงสาวนิ่งอึ้ง คำพูดนั้นก้องสะท้อนในหัวไม่หยุด แม่มีลูกสองคนงั้นเหรอ ชายชราไม่พูดต่อ เพียงพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะหันไปมองออกนอกหน้าต่าง แม่เจ้าคงกลัวจะเลี้ยงไม่ไหว เลยเลือกจะทิ้งไว้ทั้งคู่ หญิงสาวยืนตัวแข็ง น้ำตาไหลไม่หยุด ในใจปั่นป่วนราวกับพายุ ความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิด กำลังฉีกทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อเป็นชิ้นๆ แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร เสียงบางอย่างดังขึ้นจากหลังบ้าน เสียงคล้ายของหนักถูกลากไปบนพื้นไม้ แผ่วเบาแต่ชัดเจน เธอหันขวับไปมอง แสงจากหลอดไฟกระพริบวูบวาบ เงาร่างหนึ่งขยับอยู่หลังประตูไม้เก่า หญิงสาวยืนนิ่ง ร่างกายแข็งทื่อราวรูปปั้น เสียงลากของบางสิ่งยังคงดังต่อเนื่อง ครืดครืด ดังมาจากด้านหลังบ้านไม้เก่า เสียงนั้นเหมือนกำลังขยับเข้ามาใกล้ทีละนิด เธอหันไปมองชายชรา ปู่ได้ยินไหม ชายชราเงยหน้าช้าๆ สีหน้าเขาเปลี่ยนจากตกใจเป็นซีดขาว อย่าออกไปลูกอย่าไปตรงนั้น แต่หญิงสาวกลับก้าวถอยหลังไปทีละก้าว หัวใจเต้นรัว ขนทั่วร่างลุกสู้ มีคนอยู่ข้างหลังบ้านแน่ๆปู่ เธอพูดทั้งที่เสียงแทบไม่ออกจากลำคอ มือสั่นคว้าขวดแก้วเก่าๆบนโต๊ะ เดินตรงไปยังประตูไม้ที่ปิดอยู่ครึ่งหนึ่ง เสียงฝนกระหน่ำหนักขึ้น สายฟ้าผ่าลงใกล้ๆบ้าน แสงวาบลอดเข้ามาทางช่องไม้ ส่องให้เห็นเงาร่างบางอย่างยืนอยู่ตรงระเบียงหลังบ้าน หญิงสาวกลั้นหายใจ เธอยกมือดันบานประตูช้าๆ เสียงเอียดของบานพับดังลั่น ลมเย็นวูบเข้ามาปะทะใบหน้า กลิ่นโคลนและกลิ่นน้ำเน่าแรงจนแทบอาเจียน ใครอยู่ตรงนั้น เธอตะโกน แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคา และเสียงน้ำไหลเชี่ยวในคลองด้านหลัง เธอค่อยๆก้าวออกไป เท้าเปล่าเหยียบลงบนพื้นไม้เปียก เสียงดังเอียดทุกครั้งที่เหยียบ เธอก็มองเห็นรอยเท้าเล็กๆเปียกน้ำ ลากยาวจากมุมระเบียงไปถึงหลังกองไม้เก่า ปู่ เสียงเธอสั่น มีคนอยู่จริงๆ ชายชราเดินตามออกมาช้าๆ ไม้เท้าในมือสั่นน้อยๆ กลับเข้าไปในบ้านเถอะลูกอย่าเดินต่อเลย แต่หญิงสาวกลับไม่ฟัง บางอย่างในใจบอกให้เธอต้องรู้ เธอค่อยๆขยับเข้าไปใกล้กองไม้ เสียงหายใจแผ่วเบาดังขึ้นจากข้างใน ไม่ใช่เสียงของสัตว์แต่เป็นเสียงคน เธอยกขวดแก้วขึ้นสูง มือสั่นเทาแต่มั่นคง เธอเอื้อมมืออีกข้างผลักไม้เก่าที่บังไว้ ทันใดนั้น บางสิ่งโผล่ออกมา ร่างเล็กๆซีดขาว ผมเปียกปรกหน้า ดวงตาโตมืดสนิท ร่างนั้นยืนก้มหน้าอยู่ สวมเสื้อผ้าขาดขาดเปื้อนโคลน หยดน้ำไหลลงจากปลายผมทีละหยด หญิงสาวชะงัก เลือดในกายเย็นเฉียบ เด็กเด็กชาย เสียงของเธอแทบไม่ออก ชายชราที่อยู่ด้านหลังทรุดลงกับพื้น มือปิดหน้าน้ำตาไหล อย่ามาเลยปู่ขอโทษ เด็กชายเงยหน้าขึ้นช้าๆ แสงฟ้าผ่าวาบ เผยให้เห็นใบหน้าที่ เหมือนหญิงสาวทุกอย่าง เหมือนมองเงาตัวเองในกระจกที่แหลกเป็นเสี่ยง ทำไมหนูถึงได้อยู่ตรงนี้ เสียงเด็กชายดังขึ้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน เหมือนเสียงลอดออกมาจากก้นบึ้งของน้ำ หญิงสาวถอยหลัง มือสั่นจนขวดแก้วหล่นแตกกระจาย เสียงแตกสะท้อนก้องในความมืด หนู หนูตายไปแล้วเหรอ ชายชราตะโกน ไม่ใช่นะลูก ปู่ไม่ได้ตั้งใจ ปู่ช่วยเท่าที่ทำได้ แต่เด็กชายกลับก้าวออกมาช้าๆ ฟ้าแสงฟ้าสีขาวซีด น้ำไหลเป็นทางจากเท้าเล็กๆของเขา ทุกย่างก้าวทิ้งรอยเปียกไว้บนพื้นไม้ หญิงสาวร้องไห้สะอึก หนูคือพี่หรือหนูคือคนที่รอด เสียงเด็กชายตอบ เราคือคนเดียวกัน สายลมแรงพัดผ่าน บานประตูไม้ปิดดังปัง ไฟในบ้านดับวูบ เหลือเพียงแสงฟ้าผ่าที่ส่องเข้ามาเป็นจังหวะ ชายชราเงยหน้ามองทั้งสองร่างตรงหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิดและความกลัวสุดขีด เขากระซิบแผ่วเบา ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะรู้ทั้งหมด หญิงสาวหันขวับ ทั้งหมดหมายความว่ายังไงปู่ ชายชราหลับตาแน่น หนูไม่ได้เป็นเด็กที่ปู่อุ้มออกมาคนนั้น เสียงฝนหยุดตกในทันที โลกทั้งใบเงียบลง มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงจนอื้อในหู หญิงสาวนิ่งค้าง คำพูดของชายชราก้องสะท้อนในหัว ไม่ใช่เด็กคนนั้นงั้นเหรอ เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว หายใจติดขัดเหมือนอากาศหายไปจากห้อง ปู่พูดว่าอะไรนะ หนูไม่ใช่เด็กคนนั้น แล้วหนูเป็นใคร ชายชราหลุบตาน้ำตาหยดลงบนพื้นไม้ เสียงฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันช้าหนักเย็น เหมือนเม็ดฝนแต่ละหยดบาดเข้าในหัวใจ คืนที่ปู่ไปเจอกองขยะ เขาเริ่มพูดช้าๆ ปู่เห็นเด็กสองคนจริง แต่คนที่ยังหายใจอยู่ไม่ใช่หนู หญิงสาวชะงัก หัวใจเต้นแรงรัวในอก เสียงฟ้าร้องครืนครืนเหมือนกำลังจะกลืนคำพูดนั้น หนูหมายถึงเด็กที่ตายแล้วเหรอ เสียงของเธอสั่นสะท้าน ชายชราก้มหน้าแน่น ปู่คิดว่าคนหนึ่งยังมีชีวิต แต่ตอนปู่อุ้มขึ้นมา ปู่รู้สึกผิดปกติ ร่างมันเย็น เย็นเหมือนน้ำแข็ง หญิงสาวเริ่มหายใจถี่ ไม่ ไม่จริง ปู่พูดอะไรอยู่ แต่ตอนนั้นดวงตาของหนูเปิดขึ้นมองปู่เหมือนขอให้ช่วย ปู่กลัวแต่ก็อุ้มกลับบ้าน เธอเริ่มถอยหลังมือสั่น ภาพความทรงจำในวัยเด็กผุดขึ้นมาเป็นภาพต่อภาพ คืนที่เธอตื่นมากลางดึกเห็นเงาคนยืนอยู่ปลายเตียง คืนที่เธอได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆในห้องมืด คืนที่เธอมองกระจกแล้วเห็นภาพสะท้อนที่ยิ้มไม่เหมือนเธอ เธอพูดเสียงแผ่ว ปู่ หนูไม่ใช่คนเหรอ ชายชราเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลพราก หนูเป็นคนในแบบที่ปู่ไม่อยากให้รู้ความจริง ปู่ขอขมา ปู่เอาวิญญาณของเด็กอีกคนใส่ไว้ในร่างที่ว่างเปล่า เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจนกระจกสั่น แสงสีฟ้าส่องทั่วบ้าน หญิงสาวรู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล ร่างสั่นสะท้าน หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ไม่ปู่โกหก หนูมีชีวิต หนูโตมาหนูหายใจหนูรู้สึกได้ แต่ในวินาทีนั้น เธอมองเห็นในเงากระจกข้างผนัง ร่างของเธอซีดขาวกว่าปกติ ไม่มีเงาสะท้อนของดวงตา และไม่มีไออุ่น เด็กชายที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอ ยิ้มเบาๆ ในที่สุดเจ้าก็รู้แล้ว เสียงนั้นก้องอยู่ในหัว ไม่ใช่เสียงจากภายนอก แต่ดังขึ้นในใจลึกๆ หญิงสาวหันขวับไป เจ้าต้องการอะไรจากฉัน เด็กชายค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ร่างของเขาโปร่งแสงขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นผนังไม้ด้านหลังผ่านร่างเขา ข้ารอคืนร่างมานานแล้ว เสียงนั้นเย็นเยียบ ลมหายใจของหญิงสาวเริ่มขาดห่วง ไม่นี่ร่างของฉัน เธอถอยหลังจนชนโต๊ะไม้ ของตกกระจายเต็มพื้น ชายชราตะโกน หนีไปลูกอย่าให้เขาเข้าใกล้ แต่สายไปแล้ว เด็กชายเอื้อมมือออก สัมผัสปลายนิ้วของเธอเบาๆความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วแขน ราวกับน้ำแข็งกำลังไหลเข้ามาแทนเลือด เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นกลับแผ่วลงเหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศ ดวงตาเด็กชายเรืองแสงจางๆขณะที่ร่างหญิงสาวค่อยๆทรุดลง หัวของเธอเอนช้าๆในแววตาเริ่มมีแสงสว่างแปลกประหลาด ชายชราโยนไม้เท้าทิ้งวิ่งเข้าไปพยายามจับตัวเธอ หยุดนะอย่าทำแบบนี้อีก เสียงชายชราแตกพร่า ข้าสูญเสียลูกคนหนึ่งไปแล้วจะไม่ยอมเสียเจ้าอีก หญิงสาวเงยหน้าช้าๆแต่รอยยิ้มที่ปรากฏไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เสียงพูดที่ออกมาเบาแหบ ปู่ข้ากลับมาแล้ว ชายชรานิ่ง น้ำตาไหลพราก เขาค่อยๆถอยหลัง เจ้าคือ เด็กที่เจ้าฝังไว้หลังบ้าน เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในความมืด ฟ้าผ่าลั่นอีกครั้ง ไฟในบ้านวูบไหวแล้วดับสนิท ในความมืดมิด มีเพียงเสียงฝนที่ตกลงบนหลังคา และเสียงกระซิบเบาๆข้างหูชายชรา ตอนนี้ถึงตาเจ้าแล้วที่ต้องอยู่กับข้า เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด โปรยเม็ดละเอียดลงบนหลังคาสังกะสี กลบเสียงสะอื้นของชายชรา ที่นั่งคุกเข่าอยู่กลางบ้านไม้เก่า เบื้องหน้าเขา หญิงสาวยืนนิ่งร่างเปียกชุ่ม แสงวาบจากฟ้าผ่าส่องให้เห็นใบหน้าที่ครึ่งหนึ่งเป็นเธออีกครึ่งหนึ่งเป็นเด็กชายในเงา ปู่ เสียงเธอนุ่มนวลขึ้น ไม่ใช่เสียงเย็นชาเมื่อครู่ ข้าจำได้หมดแล้วทั้งคืนฝนตกทั้งความกลัว ชายชราสั่น มือเหี่ยวย่นเอื้อมออกไป ลูกปู่ขอโทษปู่ไม่ควร เธอส่ายหน้าเบาๆ ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ เพราะถ้าไม่มีปู่วิญญาณของข้าก็คงล่องลอยอยู่ในความมืดตลอดไป เธอก้าวเข้าไปใกล้ ยื่นมือสัมผัสใบหน้าเหี่ยวย่นของชายชรา สัมผัสนั้นอบอุ่นอ่อนโยน ไม่เย็นเหมือนเมื่อครู่ ปู่ให้ชีวิตข้าให้อภัย รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าทั้งสอง ในวินาทีนั้นลมสงบลง เสียงฝนค่อยๆเบาลง แสงฟ้าผ่าหายไปเหลือเพียงความเงียบสงัด หญิงสาวก้มลงกราบ น้ำตาไหลอาบแก้ม หนูจะไม่ไปไหนหนูจะเฝ้าดูปู่เสมอ แล้วร่างของเธอเริ่มจางลง แสงนวลๆค่อยๆล้อมรอบตัว ก่อนจะสลายไปอย่างช้าๆเหลือเพียงกลิ่นหอมอ่อนๆของฝนแรก ชายชรานั่งนิ่ง แหงนหน้ามองเพดานไม้เก่าที่หยดน้ำยังร่วงอยู่ เขายกมือพนมขึ้น ขอบใจนะลูกขอบใจที่กลับมาเพื่อบอกลา รุ่งเช้า หมอกบางคลุ้งทั่วริมคลอง แสงแดดอ่อนๆส่องกระทบหลังคาบ้าน บนพื้นไม้ตรงระเบียงหลังบ้าน มีดอกมะลิขาวหนึ่งดอกวางอยู่ สดใหม่ไม่เปียกแม้แต่น้อย ชายชราเดินออกมาช้าๆ หยิบดอกมะลิขึ้นแนบอก รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า ปู่ไม่อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว เสียงลมพัดผ่านเบาๆ เหมือนมีใครมากระซิบตอบกลับ หนูอยู่ตรงนี้ค่ะปู่